มีสิ่งของเหมือนเราต้องมีอ่ะเราอยากได้อย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าตัดสินใจซื้อมันโดยที่ไม่คิดคือสิ่งที่จำเป็นนะคะคือเราก็ไม่ได้ซื้อเพราะเราเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อในสิ่งที่มันไม่จำเป็นไปแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะควบคุมตัวเองอะค่ะว่าอย่าไปอยากได้อยากมีอะไรเลยหนี้ที่เราไม่ควรจะมีก็คือกิเลสของเราอะค่ะของที่เรามีอยู่แล้วมันใช้ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อใหม่แบบอัปเดตเพื่อตามเทรนด์เลยคือตอนนี้คนเขาเหมือนกับให้แบบว่าวัตถุนิยมเหมือนมองว่าถ้ามีอันนี้ก็แปลว่ารวยมีอันนี้ก็แปลว่ามีเงินซึ่งจริงๆไม่อยากจะให้มองอย่างนั้นเลยอะค่ะคือบางอย่างเรารู้สึกว่าเราพอใจกับสิ่งที่มีก็ไม่เห็นจำเป็นที่ต้องไปแคร์แบบคนรอบข้างเลยแต่เราก็ไม่ต้องสมถะจนเกินไปจนแบบไม่ได้มีอะไรใช้เลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันก็ไม่ได้มันก็ต้อง balance ให้ดี list นะคะว่ารายจ่ายของเราคืออะไรบ้างมันต้องฝึกนิสัยการบันทึกรายรับรายจ่ายแต่ละวันออกมาแล้วก็แบบนั่งตัดถ้าเราตัดออกปุ๊บเนี่ยมันส่งผลกระทบกับชีวิตไหมถ้าคำตอบคือไม่ก็คือตัดออกไปเลยไม่ต้องจ่ายให้มันอีกอ๋อสิ่งเนี้ยไม่จำเป็นนะสิ่งนี้จำเป็นคือเราจะรู้ว่ารายจ่ายคร่าวๆของเราคือเท่าไหร่แต่ถ้ารายจ่ายอันเนี้ยมันตันแล้วอะค่ะมันลดไม่ได้แล้วเขาก็ต้องพยายามออมเงินนะคะคือสมมุติว่ามีเงินเดือนแบบหมื่นห้าหักมาสักแบบห้าร้อยพันหนึ่งก่อนก็ได้หักออกมาออมก่อนที่เราจะใช้ต่อ ความขยันความกระตือรือร้นความพยายามของเรานี่แหละค่ะที่ดึงดูดเงินเราจะทำยังไงให้รายรับเพิ่มขึ้นก็ต้องเอาไปหารายได้พิเศษทำงานประจำอย่างเงี้ยไม่มีเวลาจะไปหาเงินหารายได้พิเศษเราก็ต้องคิดว่าแล้วความสามารถของเราอะไรที่มันเปลี่ยนเป็นเงินได้บ้างบางคนอ่ะเขาถนัดไม่เหมือนกันเราก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวเงินได้ความรู้คือเอาไปหาเงินได้เราไม่ได้มีต้นทุนเลยอย่างพี่เนยเมื่อก่อนเนี่ยพี่เนยเป็นนักศึกษาพี่เนยก็ใช้วิธีสอนพิเศษเพื่อที่จะเอาเวลาเอาความรู้ไปแลกกับเงินทีนี้ได้เงินมาปุ๊บเนี่ยก็คือเก็บออมเป็นก้อนแล้วก็ถ้าอยากจะให้เงินเก็บตรงนี้เพิ่มขึ้นมันมีทางเลือกก็คือเอาไปลงทุนก็ได้ลงทุนอ่ะมันก็มีหลายสินทรัพย์เราเลือกความเสี่ยงได้เลยค่ะสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำสุดก็คือลงทุนในเงินฝากดอกเบี้ยธนาคารกลางๆก็จะเป็นพวกกองทุนเสี่ยงสูงที่สุดก็คือเรื่องหุ้นนี่แหละค่ะ เปลี่ยนมาช็อปหุ้นไหมคะ <laughs> พี่เนยเทรดหุ้นก็จะแบบตั้งเป้าจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองพอเงินเดือนมาปุ๊บเนี่ยพี่เนยจะหักออกก่อนที่จะเอาไปใช้หักเอาไว้ออมก่อนออมก็คือเก็บไว้ในถ้าไม่บัญชีธนาคารก็เก็บไว้ในพอร์ตหุ้นอีกพอร์ตนึงเลยซึ่งมันจะถอนออกมายากพยายามเก็บในที่ที่มันไม่ได้ใช้จ่ายง่ายอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือคนเข้าใจผิดเยอะมันยากคนต้องรวยก่อนถึงจะลงทุนได้ซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะมันไม่ได้ยากเกินความสามารถแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบว่าลงทุนปุ๊บจะได้กำไรเลยมันก็ต้องอาศัยทั้งความรู้ประสบการณ์แล้วก็ความมีวินัยจริงๆคำว่าวินัยเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องแบบเป็นเรื่องการรักษาเงินต้องแต่หมายถึงว่าเราต้องขยันเราต้องหาข้อมูลก่อนที่เราจะลงทุนนะคะก่อนที่เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตามต้องหาข้อมูลต้องวางแผนต้องสำรวจกลุ่มเป้าหมายวินัยตรงนี้ก็เหมือนกัน การทำงานหาเงินอ่ะมันเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ว่าเราลืม balance เวลาเรื่องครอบครัวเวลาเรื่องการแบบรักษาสุขภาพมันเคยมีครั้งหนึ่งคือพี่เนยเป็น trader ที่ต้องใช้เวลากับหน้าจอเยอะมากทีนี้มันเครียดสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวตอนเย็นก็คือนั่งอ่านหนังสือต่อคือแทบไม่ได้ออกกำลังกายแทบไม่ได้แบบว่ากินอาหารที่มันมีประโยชน์เลยคือเน้นไวเขาว่าแบบต้มมาม่ากินแล้วตอนกลางคืนตื่นมาค่ะไปเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วมันวูบวูบแบบหน้าคว่ำลงไปกับพื้นนะคะหัวเราไปโขกผนังนะเพราะหัวมันโน แล้วปากก็แตกเพราะว่าหน้าคว่ำลงไป เราก็คิดว่าโอ้ถ้ามันไม่ฟื้นล่ะ เราจะทำยังไงต่อไปเงินที่เราหา เวลาที่เราอยากจะทำนู่นทำนี่กับครอบครัว คือมันย้อนกลับมาไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเราควรที่จะ balance ทุกอย่างให้มันดี เพราะว่าตัวเรารู้จักนิสัยของเราดีที่สุดค่ะ เราจะรู้ว่าเราเจอปัญหาอะไร เราจะแก้ปัญหานั้นได้แบบดีที่สุด เราเปลี่ยนที่ตัวเราก่อน แล้วค่อยไปเปลี่ยนที่คนรอบข้าง ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่น